ไม่เอา
อ่าได้ ขออนุญาตครับ
โอ้ย
ไม่มีให้แปะ
<laughs>
แป๊บนึงนะ
โอ้โห วันนี้หลับสบายใจแล้วหลับสบายใจแล้ว
เขาติดเยอะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอ้ยอันนี้ขาด้านนี้ขาด้านนี้ขาด้านนี้
โอ้ยคนนี้เป็น
โอ้ยนี่ ทำไมหน้านิ่งมากเลยแบบ
คนนี้ดูหน้านิ่งนะ
โอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้
แกงสุด โอ้ยดูดู
แกงสุดเลยอ่ะ
ขออีกคนได้ไหม
ตรงนี้อ่ะ
แถวบนขอแถวบนคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
คนนี้ติดเป็นไปได้ป่ะไม่เอาดีกว่าตรงนี้ดีกว่า คนนี้ให้สองดวงเลยคนนี้ให้สองดวงเลย
แถมแถม
อาการออกอาการออก